ผู้ชายคนใดที่นอนอยู่ ตื่นขึ้นมาฝันว่าเจ้าของได้บวชพะนะ หรือได้ห่มผ้าเหลือง เพิ่นว่าเด้ สิหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไข้เจ็บที่จางหายไป หรือญาติผู้ใหญ่ของเฮาที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ก็สิจางหายทุเลาลงไป เพิ่นว่า ฝันว่าได้บวชเป็นฝันที่ดี อาจสิมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆ เลขมงคล เลขนำโชค 83 81 82 87 91 92 93 97